ชิดตัวหนึ่งกระเด็น น็อกหนึ่ง
ไป
มาดิ
สวย
บนขวามาบนขวามาเฮ้ยขวานี้
เอาโค้งระวัง
เดี๋ยวชิดตัวเดียวนะ
ขวาบอลเจ็บมากขวาบอลเจ็บมาก
เหลือแค่เขา
เออเดี๋ยวแค่เขาปล่อยมาก
ผมเนตผมเนตผมเนต
ตามแล้วออกไปเข้ามาวิน
ไม่ต้องรีบโฟกัสเลย
มันขอเจ็บนะ
กูเน็ตให้
เนตไม่ได้อะ
มันหนีลงมาแล้วเหรอ
ลบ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 ผมเน็ตเลย
โอเค
เพื่อนเลย
น้อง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 
สวย
เดี๋ยวบนบ้านกู
เอาดิมันอยู่
กูปาสโมก มา
ใช่ไหมกันไม่รู้รอมาดิมาดิ
พร้อมปะ
ไอ้เพื่อนมันอยู่ไกล
น้องมาดิมาดิ
โอ้ยเพื่อนมันรอรับผม
น้องน้องน้อง
สองตัวอยู่ไกลนะ
สวย
กูกลับไปชุบไปเบียร์นะ
ดู
เนินผม safe อยู่
โอเค
อย่าให้มันออกมาหาผมอย่างเดียว
สองตัวแล้วตรงนั้นอ่ะ
สองตัวสองตัว มันหมดแล้วมีแค่นี้ละ พี่โจยอมทิ้งรถไอ้นี่เลยก็ได้นะรถตู้อะ เอามาบังผมแล้วทิ้งรถตู้เลยก็ได้
ได้เลย
มันขับออก ขับออกหนึ่ง จะอ้อมมาปิดเฮ้ยต้องออกมาคนนึง
เดาให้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 
พี่โค้ชต้องมาค้ำซ้าย
Watch out!
พี่โจ้บังซ้ายก่อน มาเล่นซ้ายหน่อย
ขึ้นรถตู้
มาแล้วมา
มันจะระเบิด
ซ้ายอยู่แถวห้องน้ำมาซ้ายอ่ะ เฮ้ยเนี่ยน้องเนี่ยน้องเหลือซ้ายตัวเดียว
หนึ่ง มาดิมาซ้ายน้ำดิ
ซ้ายขับออก
ขับออกแล้ว
งั้นมาปิดเรื่องกันได้ปะตรง นี้
Watch out!
หนีหนีหนีมันหนีขับไปปิดเลย
เดี๋ยวยังไม่ปิดเลย
อยู่ไหนอ่ะ
เนินนี้เลยพี่ที่มาร์กอะ
หมายถึงตรงที่ม่อนน่ะ
เออเนินนั้นแหละ
ไม่ ก็หนีเก็บไม่ทันแล้วมันหนีไปแล้ว
ตายแล้ว
โอเค reset
เดี๋ยวกูไปเก็บของมันนะ เหยียบแค่สองมันนอนยิงชุดเดียว
ลงขึ้นนะ
วงสองนะวงวงเราอยู่ท้ายคนมันจะมาทางเรา
เฮ้ย เฮ้ย
กูจะไปเก็บของมันนะ
แต่เหลือเนี่ย
I got supplies.
เจ้าไอ้ฟัวเหลือปะ
ศพนี้น่าจะมีน้อง มีมีมีศพนี้มีไม่ต้องไปเก็บแล้ว เก็บตรงนี้เลย
เออกูดีทิ้งเอ็มโฟแม่งเขาบอกเลยสัตว์ เลิกเล่นคูณสี่อยู่
option ไม่มีเลย ม่อนศพนั้นมี
รถขึ้นไปแล้วข้างบน
option เหลือปะ
เฮ้ยมีรถมูฟ
ไม่รู้พี่ สามคันอะมูไปข้างบนอะ
ผ่านโกดังอ่ะ ทางเดินโกดัง อ่ะ
ที่ผม mark อะ
Watch out!
มูขึ้นไปมาเขียวอะ สามคันสี่คัน
เลี้ยวเข้าโกดัง ตีหนึ่ง
นี่มันจอดตรงนี้ปะ
Marked a location.
โกดังไหนวะ
เอาเฮ้ย
ฝั่งไอ้วินเหรอ นี่เหรอ
Watch out!
โกดังมาร์คเหลือง
โกดังมักเหลืองคุณตี้กับไอ้ม่อน
พี่โจ้งั้นเรามาชิงเข้าบ้านหน้าดิ มอนออกมามอน
บ้านหน้าคือบ้านไหน
บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้ โอ้ยเปลี่ยนครับ มาส้มเนี่ยมาดิ
อ้าว
มันจอดอยู่ตรงแถวเนี้ยสี่สามตัวเลยนะสามคันเลย
เออกูไม่เห็นรถบัสบ้านส้มกู
โอเค
จากลายเราน่าจะโล่ง เขาขึ้นไปดิล็อกให้
ที่ที่ม่อนเห็นคือมาร์คเขียวใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่มันจอดอยู่ตรงใต้เขาอ่ะ
เอาดิเอามาส้ม
อ่า
อุ้ยเอ้าเป็นไรเนี่ยรถเนี่ย
มาร์คส้มยังไม่เคลียร์ใช่ปะจะได้ชนให้
เช็คก่อนเลยเช็คก่อนเลยเช็คก่อนเลยสามคนนะผมค้ำให้
อ่าไป
กูขึ้นเล่นบนเขา
เอาปูนก่อนนะเอาปูนก่อน
ม่อนมาม่อน
ผมช้าไม่เจอเราทุกคนอื่น
หมั่นไส้กับตัวเอง ขับรถเหี้ยมา
น่าจะเคลียร์นะของเหลือ
มันเลี้ยวขวาไกลพี่โจ
เกาะก็เหลือ
มินิเคาะอยู่นะซ้ายไกล ดูฝั่งขวาหน่อยพี่โจ ผมดูมันให้อยู่
ไปดิพี่โจ
ฝั่งขวาต้องขึ้นไปบนเขา ม่อนจะเล่นบนเขาเลยพี่เล่น
อ่า พี่เล่นเลย
ฝากเติมน้ำมัน ทีนึงฮะ สมมติมีแค่หนึ่งนะเว้ย
เบมีสี่พี่โจ
ระดับตกนะใกล้ๆเลย
แบ่งได้
Watch out!
ไปเก็บได้นะ
เก็บเองเก็บเอง
เนี่ยใกล้ๆนะตรงนี้เลย
Watch out!
อะไร
มาร์คที่อะไรเนี่ยนี่ตรงนี้นี่
Watch out!
สมมติมีเท่าไหร่ม่อนน้อง
หกหกหกระเบิดสี่ไฟหนึ่ง
งั้นมาแบ่งให้พี่สาม
แบ่งพี่มอน เป็น
Marked a location.
บนเขานี้มีคนนะ
Watch out!
เขียวเหลือนะม่อน
มาร์คเหลืองมี คน
I got supplies.
มีเยอะแล้วพี่
เฮ้ยมีคนมาเขาใต้ตีนกู
เขามาร์คฟ้าเหรอ
เออขับออกไปแล้ว
มองจำนะ เจ็ดสาม
ตรงสาม
ขับเข้าบ้าน
แปน
ลงไป ตีฝั่งไหนดีน้องชาย
เราวนซ้ายอ้อมบ้านตัวพีไปเข้านี้ได้ปะ
ได้นะ
ไปดิ หรือวนขึ้นบนไปนู่นเลยก็ได้นะพี่โจมักส้มน่าจะว่าง
ล็อกเอง
ไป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 
อืม
ถ้าวนไปเยอะจะเจอพวกอินฟินแถวๆนั้นแหละ
ไม่เป็นไรพี่ผมว่ามัน
ล็อกแป๊บได้ไหม
เติมน้ำมันกันเติมน้ำมันกัน
เฮ้ยหลังเรามีอ่ะอ้อมอ่ะพี่โจมันอ้อมหลังเรามา หน้าผมขับออก
นั่น
อุ้ยยิงหัวด้วย ขับออกขับออกมันย้อนกลับไปทางเปกาโดเดี๋ยวเราเข้าเขาพี่
โอเค
มาเลยเข้าเขาบ้านตัวพี
แป๊บนึงนะกำลังกลับไปเอารถ
รออยู่ มันย้อนกลับไปเปกาโดหมดแล้ว
เอาขอผีใช่ปะ
ใช่ใช่ อ้อมไปเขาพี่เดี๋ยวไปรายการ
แล้วผมช้าแล้วก่อน
บ้านบีเหมือนว่างนะ มองบัฟไปไม่เห็นเลยเลย
เนี่ยมาเงี้ย
มองเดินแล้วนะ
ไปเลยไปเลย
บ้านบีว่างนะตัดได้นะ
งั้นไปเลยพี่โฟ
โอเค
ตัดไปเลย เล่นล่องเขานะผมว่าเขามันน่าไม่น่ามีคนนะเขาเบคอน
ข้างหน้ามีรถมูออก
ใช่แล้วละ
ซ้าย
ออกหน้าเราขับล่องเหมือนกัน
รถสี่ รถกระบะห้องน้ำอ่ะ ในห้องน้ำอ่ะ
หน้าพี่
ทางเดียวกับเรา มันจอดปะ
รถดอมรถดอม
พี่บอกเราได้ปะผมจะลง ถ้ามัน
อาจจะยิงหลังมันฟรีป่ะหรือไง
ถ้ามันลง
มันขับไป
แม่ง
ถ้า
เลย
ลงแม่งลง
มันลงแล้วยิงที
ระวังนะมีซ้ายทางหน้ากูทาง
เออ
ดอมดอมดอมขับไปแล้ว
ห้องน้ำนะ
เอ้ยมันไปทางโกดังแล้วมันไปทางโกดังอ่ะเนี่ยมา
งั้นมึงต้องเล่นลายมาร์คฟ้าแล้วนะ
ไม่มันขับขึ้นไปแล้วขับขึ้นเขา
เขียวอ่ะ
เล่นมังฟ้าเลยพี่โจ มันมุฟลายเดียวกับเรา
กูเช็คให้ มันนำก่อนไม่ work
เต็มตาสอง
เฮ้ยซ้ายมีคนวิ่ง
เอ๊ะลายถนนปะ
ตรงไหน
จากโกดัง จากโกดัง
บักกี้ลายถนนบักกี้ลายถนน
ไม่เห็นแล้ว
ยิงฟรีอ่ะ
โล่งๆเลย
เข้าโกดังยิงฟรีอ่ะ น้องปะ มาเติมกูดิบนหัวกูมีเนาะ
มามา
สองตัว
เยี่ยม
ซ้ายมีนะ
นี่ไหนอ่ะ
นั่งโกะชุบได้หมด
น้องน้องเขายิงเบียร์
ได้ได้
ชุบได้ชุบได้
ผมชุบก่อนนะผมชุบก่อนนะเรียกไปสองคนอ่ะ
ทำ
ด้านหน้ามึงปะ
ชุบไวนะมัน
ตายหมดปะ
ไม่เห็นเพื่อนไม่เห็น ยังไม่หมดยังไม่หมด
ตายหมดตายหมดตายหมด
โอเค
เหมือนมันขึ้นตายสองตัวเลยนะ
ปั๊มยาทันปะวะ ว่าวงชนไม่ทันแน่
เฮ้ยข้างล่างมึงอ่ะลิน
พี่ต้องพี่ต้องขับรถไปเลย
ตายเพื่อน
ไอ้สัส
ไม่ทันหมดขับรถก็ไม่ทัน
ได้อยู่ได้อยู่
ทันอยู่ปะ ทันอยู่ทันอยู่กูขับไปก่อนเลยอย่าให้ชนอย่างเดียว
ยังไงสองคน
โจได้แล้วพี่
อยู่ปะ
รอแล้วรอแล้วพี่รอแล้วรอแล้ว
ดีมากดีมาก
อ่ะพี่โจทีนี้เรารอปิดทางลายขวา เรากันซ้ายม่อนเดี๋ยวเราเล่นขวากู
โอเค
มันมีเนินอยู่
ซองซองซองมาร์คฟ้าหน่อยเผื่อว่าง
เอายาแบบนึง
ลองสองให้ ผมปั๊มยาง
ตรงนั้นมีคนนะที่กูมา
แป๊บแป๊บแป๊บน้ำอยู่
มันซองมาร์คฟ้ากูส่องให้เองไม่เป็นไร ตามไป
ไม่เห็นรถเลยป่ะแต่ไม่รู้มันจอดเนินล่างเนินนี้ป่ะนะ
เดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้กูหาดู
แต่มองโดยรวมไม่เห็นรถเลย
สามร้อยเมตร
เหลืองก็ไม่เห็นรถนะไม่
ตอนนี้
ทิมป่ะ
ทิมลงมาทิมลงมา
จิ้มจิ้ม
ไม่เห็นฮะ
สองสาม
มาคอยบ้านกูหน่อยคนหนึ่ง
มาเบียร์มาอยู่เฮ้ยอยู่ที่ตัวนึงเดี๋ยวเล่น น็อกหนึ่ง
นะ
มาดิ
สวย
บนขวามาบนขวามาเฮ้ยขวานี้
เอาโค้งระวัง
เดี๋ยวชิปตัวเดียวนะ
ขวาบอลเจ็บมากขวาบอลเจ็บมาก
เหลือแค่เขา
เออเดี๋ยวแค่เขาปล่อยมาก
ผม กันเนตผมกันเนตผมกันเนต
ทำแล้วออกไปเข้ามาวิน
ไม่ต้องรีบโฟกัสเลย
ต้องขอเจ็บนะ
กูเห็นให้
เน็ตไม่ได้อะ
มันหนีลงมาแล้วเหรอ
ลบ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 ผมเนี่ยเลย
โอเค ล็อกให้
มันหลบไปฝั่งขอลูกขอลูก
วงเรานะวงเรานะ
เออ
รับบน
โฟกัสเลย
ถ้าไม่ตายเดี๋ยว
ผม
รอรับไอ้ตึกเหลืองทีนี้
ถ้าเหมือนจะวิ่งกลับบ้านเดิม
ผมรับตึกเหลืองฮะ
อ่างั้นงั้นเบียร์ไม่ต้องดูตึกเหลืองนะเพราะว่า ตึกข้างมันต้องดูข่าวตึกข้างด้วย
ไม่ผมโฟกัสบ้านผมเองที่เล่นเลย
อ่าอ่า ไปดูตึกเหลืองไง
ตึกอิด
ไอ้พิงโกหมดยัง
มันจะเล่น ยังพี่ก็เหลือเมื่อกี้อะพิงโก
อ่าขาดหนึ่งใช่ป่ะ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
อ่าเหลือตัวเดียวทีนี้โฟกัสเป็นคนหนึ่งได้ป่ะ
ใช่เหลืองบนเหลืองบน
เดี๋ยวกูดูตึกเหลือง
ผมจะไปเล่นบ้านเล็ก อยากโดนนี่
เหลืองน็อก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 ชั้นหนึ่ง
สวยนะ มันจะมา
มันอยู่บ้านซ้ายมันมันจะที่บ้านพี่อ่ะ
อยากโดนเน็ต เออมาดิมาจิ้มดิ
ลงมาแล้วนะมันเตรียมทีมแล้วรอดูด้วย
ให้มันจิ้ม
พิงโกสวนล่างเนาะ
น็อกตรงนี้น็อกตรงนี้น็อกมันยิงตรงนี้
ให้มันมาร์คมาปิดกูอ่ะ
น็อกกู
ใช่เหรอไม่ใช่คนเวอร์นะอี
พี่โกตายไปแล้วใช่ป่ะ
เอ็ม พี
ยังยังยังอยู่ข้างบน
ยังยังยังอยู่ข้างบนเลย
ขับรถแล้วพี่เบียร์
ยังอีกเหรอ
อยู่ในสโมกกับพี่เบียร์
เออกูได้ยินแล้ว เสียงมาหน้ากู
พี่เบียร์ออกมาเล่นได้นะแต่ผมดูดูดูทางดูดูทางตึกเหลืองให้
ไม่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  กูเนียนรอเนียนรอมันไม่รู้กู
ผมดูเหลืองให้อยู่อ่ะ
มันโดดเข้ามาหน้าเข้ามาหน้ากู
ชิดหน้าพี่เบียร์ตัวหนึ่งฮัลโหล
เออเออ ทำเนี่ยทำเนี่ย
ไปไป สองสามตัวนะ
หมดวะ
ชุบได้นะชุบได้นะ
โง่ไว้โง่ไว้ เข้าในบ้าน
ยังพี่ยัง
ไปเจ็บ
ห้า
หน้ากูจะโดด
ไอ้ตามพีพีนะ
หน้าผม
มีคน
กูชุบมัน
ชุบได้นะ
มีคน
หนึ่ง
ชุบผมได้นะ
กำลังจะโดด
มีคนหนึ่งไอ้มันยัง
ยัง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 พี่โอกำลังมาดึง
ผมดึงไม่ได้นะ
กูเดินเองกูเดิน
กูดึงให้กูดึงให้กู
พี่คงมาแล้วพี่คงมาแล้ว
อ่าโอเค
ดึงให้กูดึงให้ถึงแล้ว
ดูเลย
มันกูปล่อย
โจ้โฟกัสซ้ายเลย
สามตัว
ได้ได้
กินห้านะดูฟีดอ่ะ
พีจีตาย
เอา
เฮ้ยมึงโฟกัสพิงโกคนหนึ่งได้ปะ
ยิงข้างบนนะ
มันตายแล้วมันตายวง
กินโกตาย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 
พี่โกตายวงละ
มันตายวงเหลือหน้ากูตัวนึงกูตะกิด กูหาเน็ต
พีพีหมดยัง
โอนิกก็เหลือสองถูกปะ
ยังไม่หมด
โอเคเหลือหนึ่งใช่ปะ
พีพีเหลือตัวท้ายแล้วก็เหลือ
เหลือแค่ตึกกับพีพีใช่ปะ
โอนิก ใช่ใช่โอนิกเหลือสองโอนิกมันต้องออกมาเล่นกำแพงอ่ะ
กูเน็ต
แต่ไม่มีเน็ตแล้ววะ ทำไมผมเหลือสามนะ
วินจะเล่นตายอยู่แล้วกูจะรอคอร์สเพื่อน
วงเรานะพี่มันต้องเดินมา
ไอ้แบบมึงเล่นเลยอยากเล่นไหนเล่นเลย
รอรอรับด้วยรอรับด้วย
พิงโกหมดแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยหมดแล้ว
อ่าเป็นโอนิก
ตาย
เหลือสี่สอง เนี่ย ไม่มีเน็ตเลยเหรอ
โดดมาชั้นหนึ่งจะออกมาแล้ว
ตีไม่ได้เหรอ
มาข้างกำแพง
อออีกใช่ปะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่วันนี้วันนี้วันนี้ ทำไมพี่โจ
มันจะเล่นหรืออะไรถ้าเล่นบอกพี่ครบ
ไม่เลยไม่เล่นพี่เล่นเลย
โอเคไม่เล่นหรอก
โดดมาแล้วนะ เอ้าคุณตี้
เอ้าเดี๋ยวจะเว็บ
ตาย
เหลือเวฟ
เหลือจะเวฟเหลือจะเวฟ
หน้าผมผมขอวัดเองเวฟอ่ะ
ตายยิงฟรีเลยดิเพื่อน
ผมวัดเอง
เดินเลยเดินเลยเดินเลย ก็หา เหี้ย สรุปสรุปเหลือ วี พี
กูคิดว่ามันตีเดียวกันคนนี้
เออผมคิดว่าตีดาน
ไล่เว็บมันมาตึกนี้ตอนไหนวะ มันมีคนค้ำตึกเหลืองไม่ใช่เหรอ
ตั้งตึกเหลืองมันที่จริง
ตัวค้ำน็อกไง
พี่ยิงเหรอ
เออ
อ๋อ
ที่บอกว่าตายไปตัวนึง
ไอ้เหี้ยผมไปวัดไก่วัดเกือบตาย ไม่ยิงไม่ยิงไป